สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla นะเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องนะครับ ตรงนี้จะเป็น high grade ซึ่งเป็น high grade ที่กล่องค่อนข้างจะใหญ่นะครับผมคือตัวเมเซอร์นั่นเองนะครับ จากในซีรีส์นะครับของตัวนี้น่าจะเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันนะครับ ก็คือ Mobile Suit Gundam Hathaway นะดูใกล้ๆ นี่ Mobile Suit Gundam Hathaway นะครับแหมมันเท่จริงๆเลยนะ ดูหน้ามันดิ โอ้โห เท่มาก เท่มากนะฮะ ตัวนี้ก็คือเมสเซอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเมสเซอร์เนี่ยมันจะเป็นหุ่นผลิตนะฮะจำนวนมากนะครับ หรือเป็นพวก mass product นั่นเองนะครับ จากกลุ่มที่ชื่อว่า Mafty นะครับ ซึ่งจากในของตัว Hathaway เนี่ย ตัวก่อนหน้าที่รีวิวไปแล้วนะก็คือตัวกุสตาฟคานนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะใหญ่เหมือนกุสตาฟคานนั่นแหละนะครับ เพราะว่าเอามาสู้กันนะครับ Messer Type นะครับ F01 นะฮะ นี่ แน่นอนมันน่าจะมีตัวอื่นๆด้วยนะ น่าจะมีตัวอื่นตามมานะครับ อ่ะ เรามาดูกันที่ด้านข้างก่อน คือความหนาเห็นไหม <laughs> อ่ะ นี่คือฝ่ามือผม แปะไป นี่ ยังแปะไม่มิดเลย นี่ หนามากนะครับ นี่ ความหนาของเขานะฮะ Messer Type F01 นะฮะ Mafty นะฮะ Mass Product Heavy Mobile Suit เนี่ย Heavy เลยไหมอย่างใหญ่อะนี่ก็คือด้านหน้าด้านหลังนะครับ ของตัวหุ่นเมื่อประกอบเสร็จออกมาแล้วนะครับ part อาวุธนะครับ พื้นฐานเลยนะฮะก็จะมีตัว beam rifle นะฮะซึ่งตัวนี้จะเป็น long beam rifle นะครับ และโล่นะครับ โล่ก็จะเป็น large shield นะครับ ก็คือใหญ่ทั้งโล่ใหญ่ทั้งปืนนะครับ แต่ว่าตัว beam saber ไม่ large กับเขาด้วยนะ <laughs> เป็น beam saber เฉยๆนะฮะ มีอยู่2อันนะครับก็กิมมิคจุดขยับนะฮะ นี่ยังดูไม่ออกหรอกเพราะว่ายังไม่เคยต่อจากตรงนี้ช่วงเอวแน่นอน แล้วก็อันนี้เป็น action นะครับ ที่เขาทำมาให้ดู อ่ะโอเค ในโล่ก็จะสามารถเก็บด้ามของตัว beam saber ได้นะ อันนี้คือลูกเล่นที่เห็นอยู่นะ action ก็คงได้ไม่เยอะหรอกนะ เพราะว่ามันเป็นหุ่นที่ตัวใหญ่นะครับ ตุตะนะ หัวก็ตามนี้ นี่ก็จะมีเส้นพลังงานที่ปากนะครับ action นี่ก็ตามนี้นะ ด้านหลังนี่น่าจะสวยเนี่ย คือด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นตัวไอพ่นจิ๋วๆนะฮะสองข้าง กระโปรงหลังนี่ก็ชิ้นใหญ่หน่อยนะครับ อ่ะ นี่ก็คือ รอบๆกล่องนะครับ อันนี้เป็นกล่องลำดับที่ 233 นะครับ แล้วก็อีกฝากฝั่งนะฮะก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะครับของตัว เมสเซอร์ นั่นเองนะครับอ่ะกล่องนี้ก็ราคาประมาณ 900 นะฮะแล้วแต่ร้านนะที่คุณหาซื้อกันได้นะครับบวกลบ อันนี้ได้มาจากทางร้าน Gunpla Village นะฮะแน่นอนมีลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้แล้ว ถ้าสนใจกดลิงก์ได้เลย กล่องใหญ่มากนะฮะอ่ะเปิดกล่องพร้อมกัน โอ้เปิดกล่องออกมาเห็นไหม part นี่เต็มเลยนะนี่ เต็มนี่เห็นไหมโอ้โหแน่นๆนี่คือแบบกล้องผมมันไกลมาประมาณนี้แล้วอ่ะถ้าอยากจะไกลกว่านี้มันจะตกขอบไปแล้วอ่ะนี่ฉะนั้น ให้ดูตามนี้ก่อนอ่ะก็แน่นๆตามนี้เลยนะ ก่อนอื่นนะฮะก็ตามธรรมเนียมเราก็มานับจำนวนถุงกันก่อนนะว่า มันมีกี่ถุงนะครับนี่คือ1นะ แน่นๆเลยแผงใหญ่นะครับ2นะฮะ3 4 5ถุงนะครับ สำหรับไฮเกรดนะ แล้วก็ คู่มือนะครับของตัว เมสเซอร์ เอาละครับเรามาดูคู่มือกันก่อนนะก่อนที่จะไปดูแผงกันนะครับสำหรับคู่มือก็จะเป็นเหมือน high grade ทั่วๆไปนะจะเป็นแผ่นพับนะครับซึ่งด้านหน้าก็จะเป็นรูป artwork นะครับของตัวหุ่นด้านข้างก็จะบอกถึง ตัวสมรรถนะของหุ่นนะครับไม่ว่าเป็นส่วนสูงน้ำหนักแล้วก็ part อาวุธนะครับที่เขามีมาให้นะครับตามนี้ แล้วก็โลโก้นะครับของตัว Mobile Suit Gundam Hathaway นะครับ เรามาดูแผงก่อนนะครับ แผงนี้คือเปิดมาดูแล้วแหละน่าจะเป็นแผงใหม่ทั้งหมดนะครับแต่ว่ารูปร่างในการที่เขาตัดแผงออกมาจะดูแปลกๆหน่อยนะก็อาจจะหมายความว่าเหมือนที่ผมบอกตอนต้นคลิปก็น่าจะมีตัวอื่นที่เป็นเมเซอร์นะฮะตามออกมาเพราะว่าตัวนี้มันเป็นแบบ mass product นะครับ อ่ะตัวแผงนะครับเราก็มานับกับจุดนี้หน่อย จะเป็น A นะครับ B1 นะฮะ B2 เบิ้ลนะครับ2แผงนะครับแล้วก็มี B3 นะครับซึ่ง มันตัดออกมาแปลกๆเดี๋ยวมาดูของจริงกันแล้วก็แผง C นะครับแผง D แล้วก็จบด้วย Beam Saber และสติกเกอร์จะเห็นว่า ตัวนี้ไม่มี PC โอ้เจ๋งเลยไม่มี PC นะครับก็มันเป็นหุ่นที่ตัวใหญ่เนาะถ้ามี PC อาจจะหลวมง่ายมั้งนะครับ อ่ะขั้นตอนในการต่อก็จะเริ่มในส่วนของตัว body นะครับแล้วก็ชิ้นหัวนะครับชิ้นแขนนะ แล้วก็ชิ้นขานะครับ ชิ้นขาขั้นตอนการต่อก็จะประมาณนี้นะครับไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นเนื้อเรื่องของตัวหุ่นนะฮะตามที่ได้บอกไปมันเป็นทั้งภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาอังกฤษซึ่งดีมากสำหรับคนที่อ่านภาษาอังกฤษออกนะครับสำหรับผมก็งูปลาปลานะครับคลำๆไป อ่ะ part อาวุธก็ตามนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Arc Beam Rifle นะฮะ Beam Saber แล้วก็ Arc Shield นะครับ 3 ชิ้นนะฮะตามที่ได้บอกไป โอเค เดี๋ยวเรามาดูแผงกันเลยดีกว่าครับผมเรามาเริ่มกันที่แผง A นะครับ ก็เป็น multicolor นะฮะแต่ว่าไม่มี part ชิ้นใสนะครับ ก็ สีเหลืองมันก็จะเป็นชิ้นของพวกหน้าอกนะครับ ในส่วนของกระโปรงหน้าแล้วก็ชิ้นขาบางส่วนนะครับ แล้วก็ตรง พวกนี้จะเป็นช่วงของ เอวเนาะ เป็นชิ้นที่ ค่อนข้างใหญ่นะครับสำหรับแผง A นะ เดี๋ยววางไว้ใกล้ๆตรงนี้ก่อน แล้วก็แผง B อันนี้เลยนะครับ เป็นสีแดง นะครับ แต่เป็นแบบแดงออกไปทางชมพูชมพูนิดนึงนะฮะ อันนี้คือ B1 นะครับ ก็ตรงนี้คือเท้าแน่นอน พวกชิ้นตรงนี้คือเท้านะครับ ลองเทียบกับนิ้วโป้งนะฮะ นิ้วโป้งของผมนะฮะ เท้านี่คือใหญ่มากนะครับ แล้วก็ลวดลายนะครับของตัวเท้านะครับ ชิ้นนี้มันตรงไหนอ่ะ ตรงนี้น่าเป็นส่วนประกอบของโล่นะ น่าจะเป็นโล่ แล้วตรงนี้ก็ขอเดาว่าน่าจะเป็นไหล่ นะฮะ พวกนี้เป็นชิ้นกระโปรงนะ กระโปรงหน้านะครับ อันนี้คือ B1 นะ แล้วก็ B2 เนี่ยจะเบิ้ลนะฮะ B2 เนี่ยจะเบิ้ล นี่ เบิ้ลตามนี้เลย เหมือนกันนะ ตรงนี้ก็ เป็น กระโปรงหลังแหละนะ ชิ้นแขนนะครับ ชิ้นหน้าอก นะ ใหญ่มาก เอ๊ะ แต่ว่า มันเบิ้ลไง เห็นไหม หน้าอกเราก็ใช้ชิ้นเดียวนะฮะ ใช้ชิ้นเดียว ฉะนั้นมันจะต้องมีชิ้นที่เราไม่ใช้ก็เหลือไปนะ แล้วก็ ตัว B3 อันนี้ตามที่ได้บอกไปคือเขาตัดมาแปลกๆมากเนี่ย เขาตัดมาอย่างนี้แสดงว่ามันต้องมีอะไรแถวๆนี้อยู่นะครับ ก็ในอนาคตก็ค่อยว่ากันนะครับสำหรับตัวของเมสเซอร์นะ น่าจะตามมาอีก ฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นส่วนของเท้าอีกข้างหนึ่งนะที่เหลือจากของทาง B1 ซึ่งมัน B1 มันมีแค่ข้างเดียว อีกข้างก็คืออยู่ที่แผงของ B3 แต่ว่าก็จะมีตรงนี้อีกนะ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าในอนาคตจะมีตัวแบบไหนนะให้เราดู แล้วก็อันนี้จะเป็นแผง C1 นะครับ C1 ก็จะเป็นในส่วนของชิ้นขานะครับ แล้วก็ชิ้นโล่นะฮะ พวกนี้ก็เป็นต้นขานะครับผม นี่ ไว้ก่อน แล้วก็ตรงนี้จะเบิ้ลนะครับ เบิ้ลขาอีกข้างหนึ่งมานะครับ เป็นของตัว C2 นะ นี่ ชิ้นเนี่ยใหญ่เลย นี่เทียบกับนิ้วโป้งนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นชิ้นโครงแล้วนะครับ จะเป็นในส่วนของแผง D นะฮะ ก็จะเป็นตัว Lark Beam Rifle นะฮะ ชิ้นของตัวไอพ่นนะครับ แล้วก็ข้อต่อต่างๆนะฮะ คือข้อต่อเนี่ยชิ้นใหญ่มากเห็นไหม ชิ้นใหญ่เลยนี่ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่นี่ ไม่ต้องพึ่ง PC แล้วนะฮะอันนี้คือ D1 นะ แล้วก็ D2 นะครับ เป็นชิ้นด้านในอีกเช่นเดียวกันนะครับ ตัวมือนี่ก็ใหญ่นะ มือนี่เท่ากับเล็บเลยนะครับ นี่ สุดท้ายนะครับ จะเป็นตัว D3 นะ D3 D3 ก็ตัดออกมาแปลกๆอีกเหมือนกันนะฮะ มันตัดติ่งอย่างเงี้ย ก็เลยงงๆ ก็คิดว่าน่าจะมีแผงเพิ่มเติมในอนาคตนะฮะ นี่ พวกนี้เป็นชิ้นข้อต่อหมดเลย คือชิ้นข้อต่อเนี่ยจะมีมาให้ 3 แผงนะ คือ D1 2 3 นะครับ แล้วก็ชิ้นเกราะเนี่ยเขาจะมี 2 สีหลักๆนะครับ ตามที่เราเห็นนะฮะ 2 สีตามนี้ นี่ แล้วก็สีออกเป็นชมพูชมพูอย่างนี้ เป็นแดงชมพู นี่ ที่เป็นแผงของแผง B นะครับ นี่ แผง B เนี่ยมี 4 แผงนะครับ ก็คือ B1 นะฮะ แล้วก็ B2 เบิ้ลนะครับ แล้วก็ B3 สุดท้ายเนี่ย ก็จะเป็นแผงของแผง A นะครับ ที่เป็น multicolor ตามนี้ จะมีตรงนี้อีกนะครับ ก็คือสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์จะมีแค่นี้เท่านั้นนะครับ สติกเกอร์มีแค่นี้เท่านั้น อีกแผงหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว Beam Saber นะครับ ฉะนั้นตัวแผงก็ทวนกันอีกทีนะจะมี A นะครับ แล้วก็ B อีก 4 แผงนะเป็น 5 และ C เป็น2นะครับเป็น 7 นะครับ แล้วก็ D อีก 3 แผงเป็น 10นะครับ รวม Beam Saber เป็น 11 แผงนะครับสำหรับกล่องนี้นะ ตัว MESSER Type นะฮะ F01 นะครับผม ก็ตัวนี้นะครับจัดว่าเป็น Mobile Suit ขนาดใหญ่นะครับ เป็น Mobile Suit ขนาดใหญ่เลยอ่ะ ปึ๊บโอเค ก็ตัวนี้นะครับยังเป็นในส่วนของการเปิดกล่องอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยว สำหรับ คลิป Build Up นะฮะก็เดี๋ยวจะตามมาแน่นอนนะครับ แต่ว่าจะทิ้งระยะหน่อยนะครับ เพราะว่า มีหลายตัวที่อยากต่อมากในช่วงนี้นะครับ แล้วก็เมสเซอร์เป็นของใหม่ แต่ว่ามีของเก่าที่อยากจะเอามาต่อด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อย เรามาดูกันทีหลังนะครับ ในวันถัดๆไปแล้วกันนะครับ ก็สำหรับตัวนี้ MESSER Type F01 นะฮะได้รับการสนับสนุนเปิดกล่องนะครับ จากทางร้าน Gunpla Village นะครับ ถ้าเพื่อนชอบหรือสนใจนะ มีลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ และยังไม่เคยกดติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะมีคลิปใหม่ๆ มาให้ดูในเกือบทุกๆวันเลย สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม